มาติดราคาพี่น้อง บ่ได้ล้างน้ำดอก <laughs> หน่วยละ10 บาท15 บาท20 บาทหน่วยใหญ่กว่าหมู่เพิ่นมาซื้อแล้วจ้ะนี่ นี่สองหน่วย ก็สิไปเฮ็ดของหวานพี่น้องได้ขายกะทิพร้อม <laughs> ขายอันนี้ได้ขายกะทิพร้อม เทิงกะทิ60 บาทจ้ะ ลูกค้าอะ เอาใส่ถุงนำกันเนาะ บ่มไว้จัก2 มื้อก็ได้กินดอกขอบคุณค่ะ มานมานมานพี่น้อง <laughs> ขายบักแตงผลผลิตในสวนเฮาเอามาวางขายอยู่หน้าเฮือนจ้ะ บักลาหยังลูก ขอบคุณค่ะแถม <laughs> ขายบักแตงพี่น้องใกล้สิเบิดแล้วล่ะจ้ะ ขายเรื่อยๆหน่วยเบมเบม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่
เอานี่แถมไปหน่วยหนึงนี่ นี่หน่วยนี่มันสิสุกแล้ว
นี่หน่วยนี่
สุกแล้วบ่
นี่หน่วยนี่แล้วแล้ว
เออไปให้เราซิม ผู้เฒ่ามาซื้อกระแถมน้ำพี่น้อง
นี่
4 หน่วย60 บาทบ่หน่วยละ 15เออ
แม่น
โอ้ยเหยียบแมวแล้วข้างหลัง
เปิดกินเบิดหน่วยหนึ่ง
ใกล้สิเบิดแล้วอาเต้กินเบิดเทื่อละหน่วยละหน่วย
ลูกจังไดล่ะมึงจังไดเป็นแหม
อันคอยปลูกใส่เงาบักพร้าวมันได้กินน้ำน้ำบักพร้าว้
โอ
บ่ได้หดน้ำหดหยังมันก็หดน้ำมันเดียวกันนะ
ปลูกไว้นำกันแท้มันก็บ่งามให้มันหญ้าท่วม
มึงเอาได้บ่วะ เริ่มแล้วบ่ป้า
ป้าบ่
ปลากำลังเปิดน้ำอยู่เดี๋ยวนี้สิเอาขึ้นมาขายเดี๋ยวนี้จักมันสิมีตัวใหญ่ตัวงามให้
ป้า
บ่
บ่
มึงมาเฮ็ดใหม่น่ะแหม
เป็นหยัง
มึงมาเลี้ยงใหม่น่ะมึงเฮ็ดอันนั้นไว้น่ะ เลี้ยงป้าบ่
เออ
เออไปเบิ่งกันน่ะ
ปลากบ
เอาลงแล้วบ่เอาลงแล้วบ่
เอาลงแล้ว
มีลูกค้ามาจองไว้แล้วจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นสิเอา100ว่าซั่น ต้องไปเก็บอยู่สวนมาให้เพิ่นอีกจ้ะ เบิดแล้วพี่น้องหมูวางเทิงโต๊ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอยู่สวนมาเพิ่มจ้ะ อันที่เฮาคิดว่าสิบ่ได้ขายก็ได้ขายพี่น้องเพราะว่ามันหลาย ปลูกไว้กิน มันดกบักแตงอันนี้ก็ถือว่าดกอยู่จ้ะ บ่ได้ใส่เคมีบ่ได้ฉีดหว่านฉีดยา ปลูกถิ่มๆไว้ในเงาบักพร้าวก็ได้กิน ก็สิปลูกไว้อีกเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาลงไปเก็บอยู่ทุ่งมาตื่มกันอีกจ้ะ มาเก็บตื่มพี่น้อง เมื่อใดเป็นตาแก่ๆ
เลือกเบิ่งก่อน
เออ
เลือกก่อน แต่พวกนี้เป็นน้ำกลนนะ
ตัวนั้นเป็นน้ำกลน
ตัวพุ่นมีบ่
จังว่านี่หน่วยนี่คือจังเหลืองแห้งนี่
เอ๊ะเหลืองอยู่นั่นดีขาวอยู่
<laughs> นี่ทางนี้ก็บ่เป็นตาบ่
เดี๋ยวเลือกเบิ่งก่อนไปมาปิด
เออ ปลูกบ่หลายเหง้าขายได้เงินย้อน
ตัวนี้ยังสามหน่วย
เหลืองแฮงบ่ บ่แฮงจ้ะ บ่เป็นตาเอาดอก
หน่วยนั่นละ
เออ ทาง
อยู่พุ้นเด้ซั่น
ทางพุ้นก็ฝั่งนั่น เพิ่นว่าสิเอา 100 ก็เลยมาหาเล็มไปอีกพี่น้อง เก็บไปมื้อนั้น ขายแล้วรวมๆ ก็สิได้เงิน 200 กว่าบาทนี่ละ นี่เอาหน่วยหนึ่ง
เอาหน่วยนี่บ่
เออ หน่วยนั่นแหละ
ตัวนี้บ่ทันนั่นเนาะนี่
บ่ทันนั่นดอก ทันแก่
เด้ หน่วยพี่เด้
หน่วยหนึ่ง ทางแก่บ่
แก่แล้วหน่วยนี่ แม่มึงนี่
ถ้ามันหล่นขวนมันจั่งสุกจั่งหอม
30 เลยดิ
ผู้เพิ่นเฮ็ดขายนั่นก็ เพิ่นก็เก็บอันนี้เลยล่ะพี่น้อง เก็บเพิ่ม เก็บบ่สุกหล่นขวน เพราะว่าเอาไปขายเพื่อสิเบิด ถ้าเอาเก็บสุกเลยมันก็เละ มันก็เน่า
โอ้ น้ำออกท่อแล้วตัวนี้
ข้างๆ นี่ยังบ่ แต่มันแห้งมันแล้งพี่น้อง ดินขาวแข็งแรงเลย ขาว มันแห้งคักหลาย ทางนี้ยังหลายอยู่เด้ แต่ว่าบ่ทันเหลือง นี่หน่วยนี่สิหล่นขวนแล้วบ่จักนี่พ่อเตะ เฮาเก็บไปกินเฮา
งานนั่นมันหลุดปอดหลุดว่ะ มันสิหล่น เฮาแตะเบิ่งนั่นนี่ คันแตะเบิ่งหลุดแม่นเด้
นี่เด้ แสดงว่าแก่จัดว่ะ
เออ ตัวนี้บ่ทันตัด ถ้าแตะหน่อยๆ มันหลุดป๊อกเลย
บ่
ถามนี่แม่ผู้เชี่ยวชาญดินี่
ผู้เชี่ยวชาญบ่ โอ้ย
นี่หน่วยนี่เน่าว่ะ แล้วไว้ถ้ากินอยู่นาก่อน
ไม่เอา กินได้
บ่หล่น
ขวนมันยังอันแน่นอยู่ก็บ่เก็บ
หลุดปอกหลุดปอกหอมเลยนี่
พายกระตาหาเก็บบักแตง หมู่เพิ่นว่าปลูกจั่งใดคือได้กินเพิ่นว่า ปลูกยากอยู่ซั่นบ่พี่น้อง <laughs> ข้อยก็เหน็บไว้แต่นำอันนี้ซื่อๆ มันก็เท้าเครือก็ได้กินนี่เด้ หน่วยนี่เด้ ได้บ่
ได้แล้ว
โอ้ ทางพุ้นหน่วยหนึ่ง
เบิ่งแล้ว
แนมเห็นอยู่ เหลืองๆ นะ บ่ได้บ่ ได้เนาะ
ก็ส่ำนี่ล่ะ
ยังอีกหลายเติบอยู่เด้เนาะ พ่อใหญ่ไส
หางหน่วยบ่ใหญ่
หางหน่วยบ่ใหญ่
หน่วยนี่มันโลนขวนนี่ ปอกโลด
ถึงร้อยของเพิ่นบ่ล่ะ
แก่อีหลี ถึงต้นนี่ก็หน่วยละ 15 15 ก็ 30 เออ ยังว่าเหลือ 30
เหลือ 30 บาท
เฮาก็กินสองหน่วย
เออ เอา ขอเมือก่อนพี่น้อง แดดแฮง
เฮาก็กินหน่วยเน่านี่
หอมห่วยๆ เลย เฮาก็กินหน่วยเน่า โอ้ย เฒ่าอันนี้ <laughs> หอมห่วยๆ สิได้เก็บกินอีกโดนเติบอยู่ดอก ทางนี้ยังหลาย
คือหอมแฮงแท้ หน่วยนี่เบิ่งแล้ววะ
จัก
โอ้ย หอมขึ้นมาเลยว่ะ หอมเตะดังตับๆ เลย
ถ้าหน่วยไปบ่มก็สิบ่ปานใดดอก นี่ข้างๆ เถียงนี่ก็มีอยู่ ค่อยใส่ หล่นบ่ โอ้ ทานตะวันเมืองลับแลเพิ่น อันนี้แหละ บะดอกแล้วเว้ย แนมเบิ่งอีหยังก็บ่งามหูงามตาพี่น้อง มันแล้งหลาย
แข็งอยู่
ยังแข็งอยู่ แข็งอยู่ก็บ่เอา ยังได้กินไปอีกโดนเติบอยู่ดอก
โธ่ หลงแลหลับ
<laughs> หลงแลหลับ
เป็นดอกเสยเลย ปีกายนี่ต้นซ้ำได้เลย นี่ ทานตะวันดอกซ้ำเหรียญ 10 บาท
มื้ออื่นจักสิได้ออกมาหดพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บบักแตงซื่อๆ
นี่เด้
ให้ลูกค้า เมื่อนั้นก็สุก
สุกเอาเมือกิน
หอม
หอมล่ะ แต่ว่าบ่สู้หน่วยปิดวงหันวะ
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง
หน่วยนี้
ผลผลิตที่บ่คิดว่าสิได้ขาย
หน่วยนี้หอมกว่า
ปลูกไว้กินก็ได้ขายเนาะพ่อใหญ่ไส้
แม่น
<laughs> ปลูกใส่แล้งๆ พี่น้อง ภูมิใจหลาย ผลผลิตในสวนเฮาเองปลูกเอง ปลอดสารพร้อมละพี่น้อง เอาไปวางขายลงเฟซ
ซ่ากว่านี้ก็แมงจ๋อเบิด
ลงเฟซขายเด้อพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดว่าปลูกจั่งใดจั่งได้ขาย ขายหม่องใดว่าซั่น ขายจั่งใดก็ลงเฟซละจ้ะ ง่ายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง เข้าเมือก่อน สวัสดีจ้า